เอาจริงๆนะลึกๆในใจเขาอยากกลับมาหาคุณนะ แต่ เขาแค่รู้สึกว่า สถานการณ์ตอนนี้ คุณดูมีความสุขมากขึ้น คุณดูมีชีวิตที่ดีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะอาจจะเป็นเพราะระยะห่างหรือการที่เราไม่มีกรอบ ของชีวิตด้วยกันน่ะนะหรือว่าไม่มีความคาดหวังต่อกันน่ะมันทำให้คุณดูมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ตัวเขาเองนะก็รู้สึกว่า สบายใจมากขึ้นจริงๆแล้วเขาก็อยากกลับมาหาคุณแหละค่ะเนาะแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าการที่กลับมาแล้วมันมีความทุกข์อ่ะการต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้มีความสุขมากกว่าเพราะฉะนั้นความรู้สึกลึกๆของเขาหรือความรู้สึกที่แท้จริงของเขาถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาไหมต้องบอกว่ามีความรู้สึกอยากกลับมานะ แต่อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดกลับมาแล้วอ่ะมันทุกข์อ่ะ การต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองเขาเห็นคุณมีความสุขมากขึ้นนะตัวเขาเองก็ทุกข์ลดลงทุกข์น้อยลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะดีสำหรับคุณกับเขาทั้งคู่ก็ได้เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากนะไม่ได้คาดหวังอะไรจากคุณหวังแค่อยากให้เห็นคุณมีความสุขเช่นเดียวกัน คุณเองก็หวังให้เขามีความสุขเนาะลึกๆแล้วทั้งคุณและเขาต่างมีความรู้สึกอยากให้กันและกันมีความสุขนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนี่ย หรือความรู้สึกลึกๆของเขาเนี่ย ถามว่าอยากกลับมาไหมอยากกลับมาแหละแต่กลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ย มันความสัมพันธ์อะไรต่างๆมันไม่ได้ดีขึ้นมันมีทุกข์อ่ะกลัวมันเป็นเหมือนเดิมนะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าถ้ากลับมาแล้วมันดีขึ้นเนี่ยเขาก็อยากกลับนะแต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วมันไม่ได้ดีกว่าเดิมเนี่ยเขารู้สึกว่าการต่างคนต่างอยู่แบบนี้เนี่ยมันอาจจะดีกับเราทั้งสองฝ่ายมากกว่าแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจคืออยากกลับมาเพราะต้องบอกเลยว่าเขาก็ยัง มีความรู้สึกห่วงใยมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึก พิเศษให้กับคุณอยู่เสมอแล้วก็ยังคงนึกถึงเรื่องเก่าๆอะไรเก่าๆความคิดเก่าๆที่อาจจะเคยแพลนกันไว้เคยวางแผนกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขา มีความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะ มีความรู้สึกอยากกลับมาเหมือนกัน แต่ความกลัวอาจจะค่อนข้างเยอะคือกลัวกลับมาแล้วมันไม่ได้ดีกว่าเดิมหรือกลับมาแล้ว มันไม่สบายใจมันทุกข์อ่ะ ความรู้สึกแบบนี้อาจจะมีเยอะ อยากกลับมาเหมือนกัน แต่อยากเห็นคุณมีความสุขมากกว่า ถ้าเกิดกลับมาแล้วคุณไม่สุขอ่ะ คุณแบบว่า ไม่แฮปปี้นะ เขาก็ทุกข์อ่ะ ถ้ากลับมาแล้วเขาไม่แฮปปี้ ความสัมพันธ์มันก็ไม่โอเค เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกลึกๆที่แท้จริงของเขาอยากกลับมา แต่ที่ ไม่กลับหรืออะไรต่างๆ เนี่ย เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขากลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิดอย่างที่ฝัน หรืออย่างที่ตั้งใจ ลึกๆอยากกลับมา แล้วก็อยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันด้วยอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วย ลึกๆ ความรู้สึกที่แท้จริงอยากกลับมานะ อยากกลับมา อยากมีกันและกันในชีวิตอยู่ แต่กลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ย ทุกข์หรือกลับมาแล้วมันไม่ได้ดีขึ้น เพราะนั้นถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วมันไม่ดีขึ้นกันต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเอง อาจจะทำให้ชีวิตของคุณกับเขาดีขึ้นกว่า ดีขึ้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความคิดประมาณนี้หนอ